ข่อยอยากซักยาเด้ อยากซักยาได้บ่ใช้เต็มกูลูก
เข็มใหญ่ไหน ไอ้ pherng อ่ะ
โดย
เข็มใหญ่ไหน
เข็มใหญ่
โอ้โห
โอ้
อันนี้จ้าอะไรกันโอ้โห
โอ้
ไปก็
คนนี้ยังติดใจ นี่นะอ๋อสิไปแบบนี้ สองสาม บักกะลีบักกะลี สบายดี pherng akoy นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อเมริกาแน่นอนครับเบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับอากอยอยู่อเมริกาครับ
มึงจะไปไส
สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย pherng akoy ซึ่งมื้อนี้ ปัง เฮาสิไปลินหาดสลาวเนาะกับอลีจักเดมีอลีจักเดแล้วก็คำซีแล้วก็คำแซงเชื่อว่าตอนนี้เอออเมริกาแน่นอนครับท่านผู้ชม อเมริกาแน่นอนเฮาสิไปเที่ยวหาดสลาวอีกมื้อเนาะเชิงว่าเฮาบ่ได้ไปก็เป็นเวลาประมาณหลายเดือนเติบแล้วว่าว่าซั่นซะตั้งแต่พุ่นเนาะ เดือนหนึงแล้วเฮาสิไปมื้อนี้ว่าเฮาสิไปเบิ่งขาผู้สาวซ้ำน้อยไอ้ทักไปเจ้ากระมิดอ้อยจ้อย ว่ามันสิเป็นบรรยากาศไปได้ในมื้อนี้นะผู้สาวสิหลายบ่นะเฮาก็ อยากไปเบิ่งขาขาวอะไรเออเนาะ อเมริกาแน่นอนครับ เบิ่งหนทางนี่ อเมริกาแน่นอน เห็นบ่ ไป เจอกันที่ภูสะเลาไปว่ามันสิมีหยังน่าสนใจว่า ให้เฮาแนมขาขาวบ่เฮายังมักแนมเนาะ ตอนนี้เฮาได้มาฮอด หาดสะเลาเรียบร้อยเนาะรถบักหลายๆหนึ่งสงสัยคนหลายเลยเบิ่ง เบิ่งเด้อ มาฮอดก็มาฮอดเฮาก็ได้พ้อกับแซงเลยเนาะกับแซงนี่สงสัยติดเลยเนี่ย
สบายดี
สงสัยติดแล้วกับแซงนี่
ติดโควิด
ติดเซิง <laughs> นะถึกใจบ่เห็นบ่ ถึกใจแล้วรถโคตรลายเลยหมู่มาพี่สิอือมือกล่องโปรดักชั่นบ่เนี่ย
โดย
โอ้เบิ่งนี่รถบักหลายๆหนึ่งเบิ่งเอานี่หาดสะเลาหาดสะเลา
อะไรค่า YouTube อยู่อะ
ขาย YouTube ขาย YouTube มันได้น้อยเดียว
เอ้า กะค่าข่อยเบิ่งหั่นนี่แน่ก็เป็นส่วนแบ่งกับกับเครื่องกันนะเว้ย
นี่นะคารถนี่บักหลายๆหนึ่งนี่นะ ได้หลายได้คารถ
ค่าข่อยเบิ่งหั่นแน่แน่กับเครื่องกันแต่ว่าได้หลายสองพันก็เอา
ให้คือกันโอ้รถขึ้นหลาย
โดนหลายมื้อนี่
คนบักหลายๆหนึ่งเนาะพอคำแซงกับน้องสาวเนาะน้องสาวซีบ่าวเท้าเลยสาวซี
อันนี้บ่แสงเสาลัดอันนี้
สบายดีเนาะ
อือสบายดีสิบเถื่อแล้วในสองนี่ยานแต่เข้าบ่จือ ติดแห้งแหละเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมเว้ยแยกออกก็บ่ออกนะแบบนี้แบบ
ติดโควิด
เอากูกูลินเลยก็เอ๊ะ
เอาอีกแล้ว
รถอีซักลายแห่งเลยนี่ เบิ่งทุกคนโอ้คนนี่เต็มเลย โอ้
สบายดี
มาก่อนแล้วเนาะพวกนี้เนาะนี่เนาะตอนนี้เขามาห่อแล้วเนาะโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเขาใช้เบิ่งบรรยากาศดิโอ้มันคือเขาเห็ดใหม่เขาไอ้อากอยอากอย มีเด็กหน่อยเออเดี๋ยวเอาใช้เบิ่งโอ้บรรยากาศดีขนาดเลยนี่นี่เขาปรับหาดใหม่ด้วยนี่เห็นบ่ เขาปรับหาดใหม่เห็นบ่นี่เขามีมีอัน มีทางเที่ยวไปด้วยนี่บอกเขายังให้เปียกนี่โอ้ สุดยอด เขาจะพาทุกคนลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หลุมว่ามันสิมีอย่างแน่เนาะมันก็คือมีคือเก่าแหละแต่ว่าบรรยากาศแบบคนร้ายร้ายกว่าเก่าอีกมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ
มาอย่ามาถ่าย ไปบรรยาย
<laughs>
พี่น้อง นี่ก็ลงมาหาดสะเลาแล้ว
คนบักหลายๆหนึ่งเลย นี่คือเราผู้ป่าใส่ป้า
มึงยังเกือบเสีย ไปขับไป ขับไปแล้ว
มารยาทดีบังเอิญมารยาทดี มาไม่เที่ยว
แม่มา
ก้อยคุณเกิดว่าอยู่นี่
เอา
ประหยัดเกือบตกน้
เขาไม่ถือไปว่าแม่นสัตว์
เกือบยูทูบเบอร์
ำเกือบเกือบหลักเขาได้
บรรยากาศโคตรดีเลยเว้ย ดีดีบอกแม่นี่เขาเห็นขั้วไม้เนาะเขาจะทดสอบเบิ่งเดี๋ยว ทดสอบทดสอบ ไหว
ตอนนี้เขาเขาไปจ้องตูไปแล้ว
ทดสอบก่อน
ก้อยก็ดีใจแล้วว่า
ก้อย จักว่าโอ้ยคนเดียวออกไปเลยแบบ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 
เขากูได้
โอ้
เอาไปไป
น้ำจะเป็นขี้เป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเปื่อนแล้วเนี่ย
น้ำมาเหมือนสิใช่
น้ำบ่ใช่เดี๋ยวนี้ฮะ โอ้ นี่เนาะทุกคนบรรยากาศแดดๆมันเนี่ยใช่ว่ามีภายในมือเนี่ย
ใช่ตูฮะ
ใช่ดีตู่ ตู่ซักก้า
โอ้ยมันได้มันเต็มเลย
เต็มหมดเลยเนาะอยู่ใช่ก็เต็มไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนี่แหละบรรยากาศไผ่
เต้นแม่เชียว
ไผ่นี่นะ
เต้นแม่เดิน
เนี่ย หาเขาบอกว่าไผ่
โอ้ เจอทางคนพิษแล้วโอ้
อะโอ้ยอะโอ้ย อะโอ้ย อะโอ้ย เส้น
ทำนี่ที่อยู่ใช่เลย
ใช่ดิ
ใช่
โอ้อยู่ไกลเลยมาแม่เอากูนี่นะ
ฮะ
มา
ขี้ขอ
โอ้ย โอ้ยตีมือนะมันนี่
อย่าได้เดี๋ยวเราเอาจะไปแบบนี้
เออมึงกระข่าวกูได้จัด
<laughs> มาไม่ได้ โดย คำแสงอยู่ใส่เนี่ย
จะนายจะนายลูกข่อยมาไอ้ดอกจะหัน
โอ้ไอ้ดอกคอย
ตัดผมมาเด้
พี่มี เอฟ ซี บ้างไง เอฟ ซี
เห็นบ่เมื่อนั้นจะไปหาอาก้อยเมื่อนั้นจะไปหาตัดผมเมื่อนั้นเด้ เอื้อยท่วงเด้ เอื้อยท่วงเมื่อนั้นเด้
ตอนนี้เขาได้มาหอนหาดสลาวนะโอ้ยผู้สาวมีแต่คาขาวๆเบิ่งปักหู อืมนู่นนี่นี่เชียว
เออไอ้ยังไงเว้ย เอาเลย ตั้งมันก่อนแน่นอน
เอาหกแก้วก็พอ
นี่ผู้สาว
เบิร์ดดอก
ลืมคากล้องอยู่
นี่น้องผู้สาว
เขาจะบุหลักปะวะ
นี่ทุกคนทุกคน สาวสาว
สั่งอาหารไป
แน่มาแน่มา
คากล้องไปอยู่เลยบุหลัก
แน่มานี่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 เห็นบ่นี่นี่เออเออเออเฮาเฮาหอนหาดเรียบร้อยเนาะเชิงว่าผู้สาวโอ้ยมีแต่คนงามๆเด้อมีแต่ผู้ปุดปุดเวินเฮาสิไปหาหลักหลักถ่ายเอาเด้อว่า
ทำอาหารนี่พูดจนเด้
จะเห็นคนงามๆอาหารหูอาหารตาของเฮาบ่หนนะ เออ
ยิ้มใส่กล้องเขาแน่
อ๋อ นี่เห็นบ่เขามากับแฟนเขาดอก บ่ได้มากับไผนี่ สาวสาวสวย นี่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 จับหน้าเราจับหน้าเราเออ จับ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 หน้าเราจับหน้าเราโอ้ยจับหน้าปักหน่อยนี่นี่คำอีก โอ้ยนี่นี่นี่เอาเอาเอา เอ้ย อากอยชอบชอบอีกเลยนะเอ้ยแน่มากละ อย่าพาไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สาวร้ายว่าอยู่หันเออ อากอยชอบ อากอยชอบ บรรยากาศ โอ้บรรยากาศสุดยอดไล่พี่น้องเลย
ไอ้อาก้อย
โดย
เบียร์ข่อยแน่
ไว้ไอ้ไม่ได้กินเบียร์ไอ้ไม่ได้กินเบียร์
จะเลิกข่อยแล้ววะข่อยค่อยเขาน้ำเตี้ยนบา
อะไร
อาก้อย
เอาได้เลย
ไปได้ดิ
ได้ได้เลยได้
ได้ ได้
ได้
ได้
ลูกชายบ่
ใช่แมน ถ่าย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  อันนี้ถ่ายเลยส่งให้แน่บักอันนั้นอันนั้นแดงเบิ่งเบิ่งจะเบิ่ง
โอ้ยนี่จะได้อยู่ ว้าย
อันนี้ก็อาก้อยคือกันนะนี่
ก้อย
เอฟซีอากอยตอนนี้เอากล้องกูได้เนี่ย
จะบ่ได้บ่ไอ้ว่าน้อง
เบิ่งตี้เบิ่งตี้ ว่า อากอยทำเราอะครับมาเนี่ยมึงจะเข้ามาหุบ
เพิ่งเพิ่งไม่ได้บอกสาวยังว่าได้ว่าอยากได้
ซุปโหนกวะ
ตามมึง
โตขึ้นนี่บ้า
ถ้าดูไทยหัวก็ก้อยก่อน
เมืองกองซูดมา
กินเบียร์จ้ะ
กินเบียร์บอกกินได้บอกคอยบอก
ตอนนี้ เอฟ ซี มันก็มา
กินได้
เอาเข้าไป
ต่อไปเขาใช้เบิ่งซอสเด็ดของอลีเนาะหลังจากที่ผ่านมาหนึ่งปีและอลีสิกลับมาอย่างยื่นอีกครั้งเนาะเขาใช้เบิ่งว่ามันสิเป็นได้ท่านผู้ชมอลีแบบข้างยังไงอลีขึ้นมา ว้าว กักกักเออย่างเดียว ว้ายอลีบ่เนี่ยโอเค เฮ้ย
ขึ้นมาแต่นั้นลงจากกินเบียร์
จะกินเบียร์
เฮ้ยคุณจอไปพี่
เอานี่นี่นี่
แม่นบอก
ยังไม่ได้มีพายุเอาเอาโซน เออเซ็กซี่อะไรโอ้ยนี่ เฮ้ยลอยลอยลอยแบบเซ็กซี่ดูลอยแบบเซ็กซี่ดูลอยแบบเซ็กซี่เออ
ไม่ได้เออมันเขาเอง
พี่ใส่
เห็นบ่อลีเซ็กซี่แห้งอลี
ทีมงานเจ้า
โอ้ยอีสายฝน
เออเหนียวก็จะกินลังพี่น้อง เหนียวจะกินลังนี่ เอ้ย
อากอย
คำแซงก็มาพร้อมด้วยอัน ภรรยาอะไรกะกะอาลี แล้วก็นี่แหละอาลีก็ ดี โอ้ยจะเป็นงามดีนางลี ต่อไปเฮาสิไปซื้อเต้นรถแล้วก็ลองน้ำลิ้นว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแพ้ในแค้นเฮาก็สิลงไปแบบว่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โสดบ่ โสดอยู่ ตอนนี้เขาได้เต้นรถแล้วเนาะเขาสิไปเฮ็ดเด้อเดียงด่างอยู่กลางแม่น้ำของ โอเคใส่ในเสื้อเอาบิกินี่มาอยู่ก่อน
อีสาน
บิกินี่มา เขาสิไปว่ายน้ำกับสาวอลีจากเดเคซี่
เดี๋ยวแล้วกู
นางสาวอลี
กูจะมามึงไอ้กูใส่เลย
เออใส่ใส่เสี่ยว นี่เนาะอลีสิได้ใส่ชุดบิกินี่เขาสิบ่ลงน้ำ
มัดมัดมันแน่
บ่บ่เขาสิมันให้อ้ายเขาสิมันให้อลีแบบเซ็กซี่ เบิ่งอยู่ก่อนอยู่ก่อน
นั่งนั่งนั่งลงลงเลย
โอ้ย แม่งเป็นลิ้นชิลวง
อยู่ก่อน หลังจากเที่ยวมัดแล้วนะพอสิลงไปทางลูกไป อย่าเอากูลงน้ำได้
เออเอา
มันแม่งยานน้ำ
ดีอะไรนี่นางภาพเออ นางภาพนี่สามคนแล้ว
โอ้ยสลิปเปียกแม่นี่
ซื้อไหมสลิป
มันก็จมแล้ว
เออน้ำตื้น
มาเดียว
ไปไปไป
เราจะพารอตู้ก่อน
โอ้
มาพี่เชียว
เป็นยัง ฮะ จักยังไง
อย่าให้แขนกูเปียกเด้อ ห้ามเฮ็ดให้มันความเข้าใจบ่
เออ
เออ
นั่งให้มันบาลาน
ออกมาพี่เจียวห้ามเฮ็ดให้มันความเด้อ
ใต้กู
เออมาโลดมึง
อันกูลมในใต้
เอออย่ามัน
ชีวิตจบ
จับหน้าจอเบิ่ง
ลมปั๊บชีวิตเปลี่ยน
บรรยากาศโคตรดีเลย เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเบิ่งแสงโอ้ ยอด
นั่งตรงนี้เฮ้ยอย่ามาอย่ามา
ออกนอกพี่แสง
ให้มันบาลาน
ไปมาไป
มึงไป
ห้ามให้มันอะไรได้
แคนมันแคนมัน
บักซีขี้ดื้อแห่งนี่ โอ้ย พวกบ่ยังให้แคนปาดบาดมาเชียน่ะ
มันเปียกจะได้
เปียกเลยกะยามันกูขึ้นนั่นได้บ่เออลินเลยขอลินน้ำแน่กว่าเอื่อยเอ้ย เขาไหลเขานี่เลย เอื่อยขอลินน้ำแน่เอื่อยเอ้ย จะถูกแล้ว ขอขึ้นน้ำนะ ขึ้นน้ำแน่
อยากขึ้นรถมองได้ไหม
โสดบ่นี่ฮะ หามีแต่ผัวมันตาย โสดบ่ โสดบ่ ลูกวาย ลูกสี่ เมื่อกัน กูเศร้าเขาเอาไปลิ้น
ดูนี่บ่ได้มันหลายคนมันบอกกิน
เงินก็เงินกู
บรรยากาศ
สู้เมืองแสง มุดน้ำแข่งกันถ้าถ้าไพชนะได้ติดรถนี้ไป เขาจะมามุดน้ำแข่งกัน
เอามาพี่ตีรถเอามา
เศร้าหายใจ
บ่
มาพี่ตีรถฮะ
เอาออกออกออก
เมื่อยทางผู้ชมให้ได้
โอ้ยหยุดบอบอบอ
มึงยอมแพ้บ่
ลงพอเสียว
บ่บ่ต้องเล่น
บ่ยอม มา
เออป้าที่รถป้า
ถ้ากูได้ติดรถกูเล่นคนเดียว
เออ
มุดแข่งกันเด้อเป็นกรรมการให้คอยเด้อ
บ่เขาเป็นกรรมการให้ก็ได้
บ่
อย่าเผา ให้กูหายใจก็ไม่เมื่อยกิน
กูก็เหมือนกัน หนึ่งนับ
หยุดก่อนตรงนี้มาดิ
นี่จะบังอลีลิ
หาเด้อ โอ้ยเด้อ หนึ่งสอง
สาม บักกะลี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  อ่าตอนนี้มาลงกันเจ้า
ยังดึงกูขึ้น
ลี
มึงนี่ดึงกูขึ้น
นี่ลงน้ำลังบังอันนี้
บ้าชุบมึงดึงกูขึ้นนี่
พวกที่รักอะไรวะเอาไปเล่น
มาในกล่องมึงมาในกล่องก็ได้
ไปเล่นน้ำผู้สาวดีกว่า
มึงมาในกล่องก็ได้
สู้ดึงกูขึ้นจริงนะ
เฮ้ยมึงมาในกล่องก็ได้กู
เอากู
บ้าสู้ดึงกูขึ้นจริงนะ
ไม่ลืม บ้าไม่ลืม
บักซีกับบักลี
บ้าดึงกูขึ้นกูหมุด
บ่น่ามึงต้นอย่าว่าจะให้มันขวัญเด้อแขนกูมันสิกูไหว
โอ้ย
เขาไม่ถึงหนัก
ไม่ยังดอกเสือ
หาเป็นนี่ผมเป็นยางโต๊ะบ่ได้เป็นบาทคือเอาเนาะ
บังเอียลี เอียลีเอียลี
มึงเดียวแล้ว
นี่เราทุกคนโอ้บรรยากาศ
มึงเดียวแล้ว
แช่งให้ได้น้ำตื้น
เออ
โจในลินคือเด็กหน่อยนะโอ้
โอ้ย
เบิ่งเข้ามาแต่ผู้บ่าวผู้สาวกัน
น้องเขาฮูกันเลยนี่
ว้าว โอ้ มีแต่คนงามเว้ย คนนี้ยังติดใจ
งุ่มงุ่ม ว่าก้อยมันคิดใต้ว่าก้อยมันมามาเอาไปอย่ามาดิ อย่ามา ตายแล้วรีซอยเด้
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วเว้ย
พวกมันไปเลย
มันเสี่ยงมันเสี่ยงเข้ามา แค่นั้น
แค่แค่ ไปเอาไปผู้เดียว
เท่าไรก็ไปเอาอีกเช่ามาอีกหนึ่งไป
สิบพันสิบพัน
สิบพันบ่
เออ
เฮ้ยแกโต ขอได้กันสิบพันเช่า
รู้มั้ย
เร็วอยู่โต
บ่แม่นเห็นเห็นแก่โตเห็นแก่โต
เฮ้ยแกโต
เห็นแก่โตซะนี่มันไปไปตอนนี้มัน
ไปผู้เดียว
เห็นแก่โต
ซูมที่ให้ซูมมัน
โมเมนลักเงียว
เห็นแก่โตบ่พุ่น โอ้เห็นแก่โตอีนี่บ่พุ่นอ่ะ เห็นแก่โต
บ่ได้เห็นแกโตกูเศร้าเอง
มันเจ้าเอ้ย
มึงเอาว่าเขาดิแต่เฮาเถอะ ว่าเสาเดียวว่า
สิบพันแม่ไปเช่า
ขอได้เงินสิบพันมา
เลยเลยเศร้าเสาเลยเศร้าเสาแล้ว
ขอได้สิบพันมา
เบิ้ง
อันนี้อยากเล่นน้ำมูแล้วนี่
เบิ้งฮะเขาเอาคอยเห็นแกโตแล้วเงินสิบพันเขาไม่อยากเศร้าอ่ะอยากเอาเงินคอยตลอดเบิ้งนี่กูหัวเอ็มซีเลย
โอ้ยอย่างนี้น้ำมูเว้ย
นั่งตรงนี้เฮ้ย
เนาะแม่นบ่
เออนั่งคนละ
เงินเขาก็หมดแล้ววะเงินหาเท่าได้ไหนฮะ
คนละข้างแม่
เงินสิบพันกีบยังกูอยากออกนำกันว่าเขาเห็นแก่โต
เก็บกันคนละสามสี่พันเช่าอ่ะ
เออกูอยากออกเวลาของของกินมากก็คือกันไปเมิด
ว่าเขาจะเจ็บท้องรถ
มันมีหาหาจะไปสู้ผู้สาวคอยได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้กันไม่ได้กัน
โว้ยอย่าให้อย่าให้เมียกูเห็น อย่าให้เมียกูเห็น
เราสิพาเขาตูบเนาะเขาเมื่อยลิ้นแล้วมาพี่ ซึ่งตอนนี้เขาลิ้นน้ำแหละแล้วเนาะเบิ้งพวกเห็นแก่โตเด้อติดรถเขาเสาเลยไปขี่เด้อบักกันเด้อ
โอ้นี่บักกัน
โอ้ยนางเอกจะเจ็บปูรูดิสเต็ปปูรู
สเต็ปกูลู คอยอยากซักยาดิ อยากซักยาได้บ่สเต็ปกูลู
เข้มใหญ่ไหน ไอ้ pherng อ่ะ
โดย
เข้มใหญ่ไหน
เข้มใหญ่
โอ้โห
โอ้
ตอนนี้จ้าอะไรกันโอ้โห
โอ้
ใครสนใจยาสเต็ปปูรูสั่งได้ด้วยอากอยเด้อ
โอ้ยซักใหม่ดูห้องใหม่ดูกินเนี่ย
ใครใครสนใครสน ใครสนใจสเต็ปปูรูสั่งได้เลยอากอยเด้อ
เสียงดังอ้อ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 
เออ
โอ้ย ไปนั่งขึ้นห้องน้ำกันป่ะครับ
ย่า
ได้ให้
สเต็ปกูไปขอขี่น้ำได้บ่
ได้
ขี่น้ำได้
มุยมูลินมึงว่ะ
เขาบรินำเลย
มูบายลินน้ำ
ตายเลยนั่น
มุยมูลินบานเงาเลย
ใส่บักลีสาวมาลินน้ำไหน มุ้ยมูลินนี่ โสดเด้อ
จับจะต้องไพ่ได้หมดเลยเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เอาไปยังพี่พี่พี่
มันคือตัวใหญ่เลยปะเนี่ย ตัวใหญ่นะ
อย่ากันดิ
ก็กันแล้ว
ใส่ละโทรศัพท์ เอาก่อน ไปก่อน
เอาไปเขาไม่ได้ เราเลยกันไหน แม่ ข้าไปเล่นน้ำใช่ผมได้แล้วมั้ง เอาที่ล่ะ น้าวจะไหวไว้บ่
ขอบใจ
ไปเจอกัน
โอ้ย สาวแต่นี่คนหลายเลย
น่ะ
ขอถ่ายพวกไอ้ลี โอ้ขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือผ้าอยู่สี่เดือน ขี่
ไปออกนกนะคะ
โอ้ยแต่
ตอนนี้ ตอนนี้เขาเล่นน้ำเต็มแบบเต็มที่แล้วเนาะพวกเขาจะขึ้นเมื่อ บรรยากาศ ฮะ มีแห้งเนาะ อ้าวไอ้สัส เนาะนี่เนาะเอามาเล่นโอ้มันนี่คนโคตรร้ายเลย
คน จังหวะเขามา
คนโคตร ข้างซื้อเคยดูฮะ ข้างเลยกู
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
ข้างไว้ด้วย
ดีออกมามวนน้ำกันเกี่ยวกันแน่ออกมาเกี่ยวกันแน่ ฮักเจ้าแท้และอยากให้แม่ละมาขอสิได้บ่พอสิได้น้องบ่อายพี่น้องฮักเจ้าแท้นอฮักแท้นอฮักเจ้า แท้นอ
หักเจ้าแท้นอคนงามเป็นแว่นมีสู้มีแฟนควงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้า
ตอนนี้ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาถึงแล้วเนาะ เขาแบบ ลิ้นน้ำจนเคี้ยวนี่นะมึกซี่นะบอกว่าจะเห็นอันนี้หล่นหล่ม กูเป็นยังเป็นปี เออบ่เป็นยังก็บ่เป็นบ่เป็นบาทมึงแม่นแหละ
เฮาผิดพลาดกันได้
เออเอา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 เนาะมาห้องคันนี้เราสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ